เปิดเหตุผลวัคซีนเข็ม 3 จำเป็นมากสำหรับโอมิครอน เพจ Facebook ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า อีกเหตุผลที่ควรรับวัคซีนเข็มที่ 3 หากได้เข็ม 2 มานาน เพื่อเตรียมรับโอมิครอนกัน รายงานจากประเทศอังกฤษ เรื่องสายพันธุ์โอมิครอนล่าสุดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2564 มีรายงานประสิทธิผลในการป้องกันการนอนโรงพยาบาลของวัคซีนต่อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน เป็นข้อมูลระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2564 มีผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนจำนวน 24,036 ราย ในภาพรวมของวัคซีนทุกชนิด ในอังกฤษมี 3 ชนิด คือวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ และโมเดอร์นา ประสิทธิผลของวัคซีน 2 เข็ม ในการป้องกันการนอนโรงพยาบาลเท่ากับ 72% แต่จะลดลงหลังได้รับเข็ม 2 เกิน 25 สัปดาห์เหลือเพียง 52% แต่เมื่อได้รับเข็ม 3 กระตุ้นผ่านไป 2 สัปดาห์ จะมีประสิทธิผลในการป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้สูงถึง 88% น่าจะเป็นอีกข่าวดีที่แสดงว่าถึงแม้โอมิครอนจะเล็ดลอดภูมิคุ้มกันของวัคซีนได้ดี แต่วัคซีนก็ยังช่วยป้องกันอาการหนักที่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลได้อยู่ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 ดังนั้นผู้ที่ได้รับวัคซีน 2 เข็มมานานเกิน 3 เดือนแล้ว ควรเร่งไปรับวัคซีนเข็มที่ 3 ตามที่รัฐบาลจัดให้ หรือที่ได้จองกันไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ